เพื่อให้เด็กไทยทุกคนมีระดับ ไอ คิว ที่ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก
หยุดทำร้ายเด็กไทยด้วยเกลือที่ไม่มีไอโอดีนไอโอดีน please
ไอโอดีน please.
กลับสู่ช่วงที่สองของรายการ The Daily Dose Special นะครับวันนี้ทางศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอชออกมาแถลงนะครับว่าทางสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติออกมารายงานว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะยังคงมีการเคลื่อนไหวและก็การสร้างสถานการณ์ความไม่สงบภายในประเทศนะครับรวมถึงการปองร้ายบุคคลสำคัญจากกลุ่มผู้ไม่หวังดี ทางสอชครับจึงได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามการข่าวแล้วก็เฝ้าระวังไม่ให้มีการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นซึ่งก็จะมีการว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของสอชออกมาก็ไม่สามารถที่จะไปสกัดกั้นการพุ่งทะยานของตลาดหุ้นไทยได้หรอกเพราะว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นตลาดหุ้นไทยนั้นร้อนแรงเอามากๆห้าวันทำการที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยร้อนแรงนะครับสามารถที่จะปิดทำการเหนือระดับ หนึ่งพัน จุดได้เรียบร้อยแล้วดูตัวเลขกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้นั้นตลาดหุ้นไทยปิดขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาอีก แปดจุดแปดสี่ จุดมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบจุดสี่ห้า จุด มูลค่าการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยวันนี้หนาแน่นมากเลยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทที่สำคัญนักลงทุนต่างประเทศเป็นผู้ที่ซื้อสุทธิถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทถ้าดูตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างชาติซื้อไปแล้ว สามพันห้าสิบเก้า ล้านบาทและตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ต่างชาติซื้อหุ้นไทยไปแล้วถึง หกหมื่นหนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทก็เลยมีเสียงเตือนออกมานะครับจากบรรดานักวิเคราะห์ว่าขณะนี้ตลาดหุ้นไทยเริ่มใกล้เข้าสู่ภาวะฟองสบู่แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้เนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยขึ้นมาแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นอาจจะเจอกับแรงเทขายได้ทุกเมื่อเพราะว่านักลงทุนนั้นได้กำไรสองต่อจากทั้งราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นและส่วนต่างของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับและวันนี้เองนะครับทางสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ได้มีการปรับเพิ่มเป้าหมายดัชนีตลาดหุ้นไทยในปีนี้เพิ่มขึ้นนะครับจากที่คาดเอาไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าจุดนั้นขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบแปด จุดนะครับซึ่งถือว่าสูงกว่าที่สมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เคยคาดเอาไว้ว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้จะสูงสุดเพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบเก้า จุดเท่านั้นและในปีหน้ามีการตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยจะขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม จุดตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวมีกระแสเงินทุนไหลเข้ารวมถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ดีขึ้นเพราะนักวิเคราะห์ที่เขาไปสอบถามส่วนใหญ่ก็บอกว่าได้มีการปรับเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้เป็นเฉลี่ยเติบโต เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดเอาไว้ว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตเพียงแค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้อัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นนะครับก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สิบ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจก็คือก็คือหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนในปีนี้ก็ได้แก่หุ้นกลุ่มเดินเรือ กลุ่มโรงแรม แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวคึกคักขึ้นนั่นก็คือการที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาประกาศนโยบายการผ่อนคลายเชิงปริมาณครั้งใหญ่หรือว่า คิว อี ทู มีการอัดฉีดเงินถึง หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทยอยซื้อสินทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเพื่อหวังจะให้มีเงินเข้าไปในระบบมากมากขึ้น แต่แนวคิดนี้จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ่อนค่าลง เราได้เห็นนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างมาก ค่าเงินบาทในขณะนี้แข็งค่าขึ้นมาแต่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าบาทหกสิบ ปลายๆต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะกระทบกับเรานั่นเอง แต่ว่าอเมริกานั้นเขาต้องการให้ดอลลาร์อ่อนเพื่อที่จะทำให้สินค้าของอเมริกานั้นถูก เงินในอเมริกาก็ถูก แต่เมื่อเงินในอเมริกาถูก ถ้าในประเทศมันยังไม่ดีก็อาจจะมีเงินไหลเข้าไปลงทุนในตลาดอื่นๆก็เป็นได้ เพราะว่าเงินไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปซื้อ หุ้นอเมริกาหรือว่าซื้อสินทรัพย์อเมริกาแต่เพียงอย่างเดียว เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนในปีนี้ก็คือการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆที่สามารถเก็งกำไรได้ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวสร้างจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ ราคาทองคำนั้นเมื่อคืนนี้ขึ้นไปถึง สี่สิบห้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะครับ ทำให้ราคาทองคำในบ้านเราวันนี้ก็ปรับขึ้นหลายรอบเช่นกัน แล้วก็ช่วงบ่ายนั้นก็มีการปรับตัวลดลงมาเช่นกัน เนื่องจากว่าเงินในสหรัฐอเมริกาที่มีมากมายก็ไหลไปลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ และไม่เพียงแค่ราคาทองคำเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าฝ้ายที่มาใช้ในการถักทอผ้า ถักทอเสื้อที่เราใส่ในขณะนี้ สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เช่นกันนะครับ โดยราคาฝ้ายในขณะนี้นะครับในปีเดียวขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเสื้อผ้าในปีหน้าอาจจะมีการขยับตัวสูงขึ้นไปด้วย และไม่เพียงแต่การเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของราคาทองคำฝ้าย ราคาน้ำตาล ราคาน้ำตาลขณะนี้สูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีแล้วเช่นกันนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญครับ ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ล่าสุดนั้นสูงขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ สูงที่สุดในรอบปี มีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยนะครับ ว่าภายในไม่ช้า ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศอาจต้องมีการปรับตัวสูงขึ้น พักสักครู่นะครับ ในช่วงต่อไปกลับมาดูกันว่าการเติบโตของ Facebook ในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
The grass is greener in your eyes. Blue is bluer when you sing about the clear blue sky. You are my rainbow in disguise. When you smile, all the colors of the world go by. Fly, baby, fly, let your colors
นิยามใหม่ของการถ่ายภาพพาโนรามาในช็อตเดียว ในรูปแบบ สาม มิติ
Na, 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 na.
Sony.
เทรนด์โลกไม่เคยรอคุณ เปิดประสบการณ์จากมืออาชีพแถวหน้าของไทย เปิดมุมมองใหม่กับคนไทยในเวทีโลก This is my future จับเทรนด์ใหม่ใส่อนาคตเด็กไทย พบคำตอบเรื่องอาชีพกับ สิบสอง มืออาชีพใน สิบ สาขาเทรนด์โลก ตัน ภาสกรนที ยุทธนาบุญอ้อม วงธนงชัยนรงค์สิงห์ เรืองโรจน์พูนผล นวัฒน์อิสระไกรศีล ดรขวัญหานทรงกิจพงศ์ โอบอุ้มจูตระกูล สุทธิพงศ์สุทินรำ ภาสนิธิปิติการ เพชรโอสถานุเคราะห์ กิติรัตน์ณระนอง ศรีไพรมุ่งพันกลาง This is my future สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ Paragon Cineplex แปด แบ่งปันประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทย โดยมูลนิธิไทยคม
ท่านผู้ชมใช้ Facebook ไหมครับ ปัจจุบันนี้ Facebook ของ Voice นะครับ แฟนเพจของเรามีเกือบเกือบ สามหมื่นสี่พัน คนแล้วนะครับ มีรายงานล่าสุดเข้ามานะครับว่าจาก inside facebook dot com ว่ายอดผู้ใช้ Facebook ของไทยนั้นเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าล่าสุดนั้นเมื่อช่วงเดือนต้นเดือนตุลาคมก็พบว่าผู้ใช้ Facebook ของไทย มีถึง ห้าล้านสี่แสนคน ซึ่งทาง inside facebook dot com บอกว่าถ้าอัตราการเติบโตยังคงสูงเช่นนี้ คาดว่าในอีกไม่กี่เดือนครับ ผู้ใช้ Facebook ของไทยจะพุ่งแซงหน้า ไฮไฟ ดอท คอม ซึ่งมีผู้ใช้บริการประมาณสัก หก ล้านคน Inside Facebook รายงานว่าจำนวนผู้ใช้ Facebook ในไทยนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว แซงหน้าเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกัมพูชาหรือแม้แต่เวียดนาม โดยเฉพาะเวียดนามนั้นรัฐบาลให้บล็อกเว็บไซต์ Facebook นะครับทั้งนี้ที่ไทยได้มีการเปิดกว้างด้านโทรคมนาคม จึงถือว่าเป็นการให้ Facebook ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว จึงกลายเป็นพื้นที่ในการที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี สื่อมวลชนไทยก็เลยให้ความสนใจกับ Facebook มากยิ่งขึ้น ประชาชนก็เลยสนใจ Facebook เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ inside facebook dot com ก็ยังรายงานด้วยเช่นกันว่า การที่ผู้บริการโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ของไทยก็คือ เอ ไอ เอส และก็ ดี แท็ก เป็นพันธมิตรกับ Facebook ก็ยิ่งทำให้คนไทยนั้นสมัคร Facebook เพิ่มขึ้น จึงมีผู้ใช้บริการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้ยอดการใช้ Facebook ในฮ่องกงและไต้หวัน เริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว แต่ว่าของไทยนั้นยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก เพราะว่าจำนวนประชากรผู้ใช้อินเทอร์เน็ตของไทยนั้นมีเพียงแค่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งประเทศ หกสิบหก ล้านคนนะครับ อย่างไรก็ตามก็ถือว่ายอดผู้ใช้ Facebook ของไทยนั้นก็ถือว่าคิดเป็นหนึ่งในสามของประชากรอินเทอร์เน็ตของไทยนั่นเอง ซึ่งในเว็บไซต์ใหม่ของ VoiceTV นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในตอนนี้นะครับ เรามีเว็บไซต์ใหม่หน้าตาใหม่สวยงามมาแล้วนั่นคือ beta dot voice tv dot co dot th ออกมาแล้ว อยากลองให้ท่านผู้ชมได้ลองเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ มีเรื่องราวสีสันมากมายมากขึ้นนอกเหนือจากข่าวที่ท่านผู้ชมจะรู้จักในเว็บไซต์ของ Voice แล้วนะครับ Voice Live ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอเช่นกัน เรื่องของ Big Voice นะครับและให้ดูตัวอย่าง Big Voice จะเป็นเรื่องราวของน้องๆนะครับที่เขามาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไรนะครับ ก็ไปลองคลิกชมได้ใน beta dot voice tv dot co dot th นะครับ แล้วแล้วมีความเห็นอะไรก็สามารถที่จะแนะนำกันกลับมาได้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาเว็บไซต์ voice tv dot co dot th ให้เป็นเว็บไซต์ที่ตรงตามใจผู้ใช้งานของท่าน เพราะว่าเรามีการเชื่อมต่อกับ Facebook แล้วก็ Twitter อย่างแยกกันไม่ออกเราเรียกว่าเป็น Social Plug-in ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ และในวันเสาร์ที่หก พฤศจิกายนนี้นะครับ เชิญท่านผู้ชมมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะใน The Commentator Preview นะครับ ซึ่งจัดกันที่ Voice ที วี Studio สอง แห่งนี้นะครับ สามารถมากันได้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดมากันได้เลยนะครับ Voice ที วี อยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตติดกับสโมสรกองทัพบกครับทั้งหมดก็คือรายการ The Daily Dose Special กับผมธีรัตนเสวี วันจันทร์พบกับคุณตวงพร วันนี้ทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>